ฮะ
มันแค่
ใส่หัวอะไร
ใช่ป่ะพี่
จับลูก
ใส่หัวจ้ะ
เออ
เออเออเห็นแล้วนะ สวัสดีสวัสดีน้องงาม
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีป้าลุง
ฮะเดี๋ยวพ่อ สวัสดีป้าลุงเนาะบิวบาจะดีอ่ะบาดีนะ
ไปอยู่
เออ
ยังคืออะไรดี
เห็นยังอ่ะ ไงยังกินนมอยู่บ่เนี่ย
ไอ้ที่ตายว่าไง
ป้าไปเบิ่งแม่อ้วนปะ
ไงแล้วกินนมเขาแล้วลูก ไงแล้วกินนมบ่ไอ้ที่
ไปเบิ่งแม่อ้วน เอ้ย กินนมบ่ บ่ได้ ดูอ่ะ ไปจะว่าอืม ยัง มีนะจ๊ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุขต มันนี้ก็มาแต่หับน้องสาธิตคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลย
เราก็จะเมื่อ
มาแวะเฮือนน้องวิวลี่ก่อนเนาะเพิ่งแน่น้องก็ได้นอนหรือบ่ลูกมันนี่ นอนแล้ว
ยัง
คือบ่นอน ฮะ
โอ้ยนอน
บ่อยากนอน
ไปเจอแล้วก็
<laughs> เป็นยังคือบ่อยากนอนลูก
โอ้ยอยากนอน
คือบ่นอนสบายดีอาทิตย์
สบายดีป้าลุง
เอาไว้ไม่งั้นส่ง <laughs> พูดยังที่เขาก็หอยไว้ไปโรงเรียนก็แก้ส่งแก้สิ่งอันนี้โอ้ย ลูกเลย
เมื่อยก็เมื่อย
แม่ก็ไพ่บอกให้ใช้อันนี้
เอาเลยหมด
ยังใช้ที่เขาคือกระตองกระแตงไม่ใช่นะ
ใช่
เจ้านะ
เดี๋ยวมัน
อ๋ออย่ามัน
บอก
ปวดใจพี่ลูกปวดใจลูกปวดใจหัวรถหัวนะ ไปไปเบิ้งอันนั้นเฮาอะไร ไปเบิ้งอันวุ่นเฮาไป
我是喜欢吃，
ไปเบิ้งวุ่นเฮาไป
我是喜欢吃。
ไอทิศไป เห็นยังนะ
เฮ้ยล่าหู
ไป
ไปยัง
มันชิมาลาบูอยู่นี่บ่ปะ
เออ
ลาหู
ไปไปไป ตามไป เบิ่งเค้กไอ้เบิ่งวุ่นเฮาเลย เป็นระบบวุ่นเฮานะ ฮะ อ๋อคือมืดมืดฝนตกบ่กินเนี่ย ก่อนก่อนฉันไปฝนตกบ่ เอ้าคือปิดประตูซะ เอาคือมืด
กี่นี้
อืม เห็นยังมีสองคนไอ้น้องไปพี่ทางพี่
ไปไปไป
ไปกินบุญ
สบายดี เห็นนะเอามาเมียปิดหน้าอยู่นะ
สบายดีจ้า
เออ
สบายเกินนอนเลย
เอ อสบายดีเลย
เบิ่งเรื่องหนังลูกสาวเจ้า
อันนี้ลูกไพ่ อันนั้นไม่ยาก
นอนก็รอ
นอนนอนก้นละห้องนะ ความสบายอันนั้นใช้น้องดี
เนี่ยบจกกูนะหากูนะ
เฮ้ยน้องดีบ่ได้นอนบ่น้องดี เดี๋ยวเอาวุ่นให้เพิ่นเบิ่งแน่ ไปไปเบิ่งดู
เอาไปไว้ยังสิกินอยู่แล้วมันสิกินเองก็แล้ว
อ้า เออเออเอาออกมาเอาออกมา
อย่าจกมัน
ให้ให้ให้เอ้ยให้เอ้ยเอาออกลูก
มันไม่กินจก
อ้าไผไผไผจิ้มมานั่นน่ะ
เอานี่
นี่ อุ้ย
อยากมากูออกมาที่คนนั้นแล้ว
ทิศกับบ่วงไปทิศ
มัน ไปไปเอาจาน กับมีดมา
กับบ่วง
กับบ่วง
ไป
ไปเอาไปลูกอยู่ในครัว
เงินครัวไป
ถ้ากินแล้วเขา
ไป จะไปรถ
เออไปใส่กับไปดอก
ไปไกลๆอย่ามาใกล้
เออ เออ วุ่นข่อยเห็ดได้นี่
เอาไปใส่
ก็ได้วางโต๊ะพุ่นแล้ว
ไป
เห็ดนะดิหอยมันมึน มันต้องครุยอะฮะ
ให้มือเพิ่นเห็นใช้มือจะแตก
เออ
แกงแตก
วางลง
มันเป็นอย่างในมื้อนี้นะ
มา
อ้าวก็ว่าอยู่เก่าคือว่าบ่ได้เนาะ
พิษ บ่ได้พิษจากนี่ ให้ตัง นะนี่
เอาเพิ่นเอานั่นมาจี้กินกินมักโรกินมักโรกินหนังมาแล้วอ่ะ
อืม
เออ
จิ้มหนักโหลนะฮะ
เออเพิ่นจิ้มหาเลย
โอ้
นั่นแหละมันจะมุนนะของเจ้าน้อยๆนั่นน่ะ
เห็ดวุ่นพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าสวยเจ้าใช่หรอ
ใช้อันเอาถ้วยป่ะจ๊ะว่าเอาจาน
อ้าวให้บอกเอาถ้วย
ไปบอก
ไอ้ดิ กับจะ เอาถ้วย
จานวางมันจะงามเหรอวะ
เอา
มา
ใส่ตัดเบิดตัดตัดเบิด
เอาถ้วย
ตัดไว้แหละ
ตัดไปข้างกระตุกเลย
มานั่งที่ที่
ยังไง
อืม
ติดบนโลกหากินเลยหาบ่เมามันนี่ก็หาสิเมาเมื่อใดดีเด้อ บ่เบื่อมันนี่สิเบื่อเมื่อใด้
พี่น้องเอ ย
วุ่นรวมมิตร
ว่า วุ้นรวมมิตรของแม่ทำเอง นี่
วุ่นผลไม้
วุ้นผลไม้
พูดลูกสาวเอียงใส่เอียงขัวซอยเลย
เป็นไหม
จะคือตัดปากพิซซ่าเลยแท้
เอาข่อยข่อยอยากเฮ็ดแนวใดก็เรื่องของข่อยว่า
บ่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะ
เจ้าไม่ทันค่อยนะ
อย่านะ
อย่านะ
อืม
เออ
ขยะเต็มเลยลูกหล่ะ
เจ้าน่ะไม่ได้ทันค่อยเลยนะ
เชื่อไอ้หลายคือเบื่อใครหรอก
อย่านะ
อันคัดผิวน้ำก็ดีเนาะไผ่เนาะ
ฮะ
พวกอันคัดผิว หนาอันมือมาเป็นตอนนั้นนะ
เดี๋ยวเด้อ แต่ท้องสิ
ยางมือ
แต่ท้อง
จะชอบกินได้
ดิมันน่าเสียเอาจานมันเอาถ้วย
หน่อยแท้
เบิ่งเด้อ เอาไม่อ้วนชิมก่อน อืม
อร่อยมากนะ
อื ม
จ้ะ
อืม
จานนี่
เนี่ย
นี่คือจานนี่คือจานเนี่ย
กูแซ่บเลย
โอ้ยพี่สาวก็ซอยนะคือว่า
กินไหม กินไหม
กินได้เลยได้เลย
อืม
เดี๋ยวดีละ
คือหอยจาน
กินแน่นอน
เฮ็ดมาจากพยาน
เอาถ้วยเถอะ
ให้เอาเลย
คนบอกเอาด้วย
เดี๋ยวอ้วน
ไม่ได้บอกว่าสวย
เอาเลย
บอกจาน
ว่าอาจารย์
แม่อ้วนก็เห็นเขาเลย
บอกมานี่ ด้วย
เจ้าให้เอาเลย
เจ้า
อืม
เอาถ้วยเลย
อืมเอ้ยเบอร์นี้ต้องสูงกว่าน่ะ
อืม อืม
ไงเนี่ย
ไปเอาจานอีกไหม
โอเค ได้ไหมลงก่อน
บ่ยอมบอกบ่ลำปาก
อ่านพวกที่ฟัง
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
อหยัง
จอยเนี่ยก็จะหวาน
คืออะไร
เฮ้ย
คืออหยัง
จอยจะไปหวาน
อหยังนะ
จอยหวาน
เดินวัน
จอยมัน
ไป จะเบิกเลย
อืม
มาม่า
อืม
มาม่า
อ๋อออกเลขเหรอ
ซื้อเลข ซื้อเลขแล้วมาถือกินมาม่า
แค่มันมาก
เฮ้ยจานจาน
ซื้อเลข
ลูกไก่ว่า
ถ้าอยากกินนะ อ่ะ
เฮ้ยเผื่อมองไปกันได้จ้ะ
อ่ะไอ้ทิด กินมังนุ แม่เฮ็ดอ่ะ
กินบ้าง
อ่ะบอกไอ้ทิดดิ
บ้านสองนะ
บอกไอ้ทิดกินเบิ่งดิ
กินแน่
ถูกแล้วของหวาน
กินแน่
กินได้ผิด
กินได้
ดูซี่มึง
ชิมมึงดูไอ้ทิด วุ้นวุ้นผลไม้
วะ
อืม
สามารถที่บอก
แซ่บอยู่เนาะเด็ก
กิน
ไม่ปีลูกสาวเหยียบเอว
อย่าให้ลูก แม่
เลี้ยงแบบไอ้ที่อารมณ์ลง
ตักกินคำใหญ่แล้ว
บอกอาจารย์อาจารย์อาจารย์ถึงข้าวประตู
อืม
อาจารย์
ก็ตอนแต่ตอนมันอยู่
กินเลิศแหละ
แซ่บบ่แซ่บอยู่หรอก แซ่บใช้กองมาให้กิน
ใช่
มันแค่
ใช่ไหม
ใส่หัวอะไร
ใช่ปะพี่
จับอยู่
ใส่หัวจ้ะ
ใส่ไว้
มันไปอาหารแรงเค
ไอ้
เพราะว่า เราก็ต้องใช้ตู้เย็น ตู้เย็นตัวนั้นต้องใช้ตู้เย็นตัวนั้น
มันมันจะบ้านมันกับใส่ตัวเองกันนะ
อืม
ว่าแต่ตัวนี้คือเป็นน้ำแข็ง
แซ่บอร่อย
เป็นน้ำแข็งเขียวของเราตากแดดได้ไหม
ชิมดิ อร่อย กินปะตุ๊
กินแล้ว
ฮะ มาไหมตุ๊
เดี๋ยว
ไม่เปรี้ยว ถึงเรื่องเลย
เดี๋ยวก่อน
เนาะ
ชมก่อน
เปรี้ยว คนหาเรื่องได้ฟรีงูได้
มันชมก่อนแก้วก่อน
ผลไม้เนาะ แม่นบอกแต่มันก่อนสตรอเบอรี่เว้ย
แก้วก่อน ยังโดนนะ เนี่ย
แซ่บ จะบอก ไปเอากล่องแล้วให้ตักมาให้กิน
โกไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเอากล่องน้อยนะก็ได้มากิน ฝามันอยู่ไหนดู
เที่ยวโกไปเยอะไปเยอะไป
แซ่บ
บ้า โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ
หืม
โอ้ยเจ็บ
แน่
มาสิมาสิ
เห็นไหมบ่
ให้ยังอยู่อาทิตย์
ตอบแม่ตอบตอบน้องแม่ดิ
อาทิตย์
ไอ้เหี้ยจังโง่
แต่พ่อไปไหนกัน
เอามามือกับมือกับตีนเด้อล่ะอย่าไปต้ม เห็ดเพิงเนี่ย
อยากว่าเผลอ
ต่างกับเปียกคาหมู คาหมู
ใส่นั่นไหม ต้มตีนไหม มาไม่ลูกมากินแม่ โอเป็นนั่งดอกมันไม่ได้แตก
เป็นพวงขึ้นมาให้นี่ น่าจะผ่านแล้ว
อื
เอาไป
ม กินค่ะ ว้าเจ้าเห็นว่าไปซื้อกับแพงได้เจ้า
เอ้ย
เอาอยู่ได้อยู่เนี่ยลองอยู่
อืม กลับไปไทยมั้ยบ่ คือใช้บ้างไหม
จะได้ไม่ได้ปี
อืม ไปไทยหมักข้าวจากไทย หมักแตง เจ้าบังกร มัคคาโด สตรอเบอรี่ เบิด ไปเพิ่ม
เป็นบุญพี่โก้เนาะ
อืมคือไปยัง
เป็นประเทศรักได้กว่า
ไม่แซ่บเลย
อืมแซ่บเป็นโป้อยู่แล้ว แซ่บ
อืม คือผมดูเปียก
เรื่อง
แค่เล่นมา
บอกว่า
มาแปลง ไปบาง ไปยัง
เรียนบอกได้
ทำอะไร
รู้ว่าตะกร้อไปเตะกันไหนเมื่อกี้
เตะกับหมูสิ
ไม่เชื่อเนาะ
อิ่มอ่ะ
ติดอะไร
ไม่เคยเห็นสุภาพ
เขาเขาแก่หน่อยนะจ๊ะ
ไม่เลย แต่แกน่ะ เบิ่งจะบีเบิ่งเท่าแค่น่ะ เท่า
เบิ่งหน้าตาเพิ่นนะ
เท่าแค่แน่
เตี้ยมันป้อมนี่
เขาแก่น้อย
ว่าเกียร์หน่อยก็เป็นแต่เพลงเลย เนาะ
มันสิแบบ อุ้ยอีฉันนะ
เอา ชีวิตเราเยอะ ทุกอย่างไปละ เผื่อเราจะได้มาถึงจุดนี้ค่ะ
ไปนะ
เถ้าแก่น้อยไง
ข้าวหวานพอดีกินเมื่อวานนี้
อืม อืมสมสตรอเบอรี่
นี่ นี่ก่อน
เอาแป้งมาเมื่อ เอาไปแช่ตู้เย็นนั่นได้พี่ เย็นไงก็ได้
บ่มีบนแส่หรอก
ตัดเอาตัดเออ
ตัดเอาแล้ว
เป็นจาน จานอะไรตรงนี้ยาวสิ
ตัดแทนถาดนั่นก็ได้ มันไม่กล่องเนาะ
อ้าวนี่เคยกระดูกคอนะ จอยจอยเกินเนาะ
ว่า ปล่อยดีหรือว่าเอาบอกกันนะ
เบียด จอยแบบไม่นี่คอนะ
อืมจ่อยเอง ตะกี้มันปานนี้ เราถึงได้ เมื่อเราบ่ได้นอนอ่ะ ได้
ก็แถวก็นุ่มนี่เนาะ
ไป ให้คนสอบวัน
กันเก่าเลย
อืมจันลงมา ซี โอ
อันนี้
ซี ซี โอ นพกิจ
ว่า
อืม
กินอันนี้นะ เนาะ กินทุเรียน กินน้ำพริกแกงนะช่วง
มัดโคโลลูกเป็นยัง
อิ่ม
อิ่มแล้วค่ะ
เออจะน้ำนี่มีไผกินแล้วบ่
ไม่อ้วนนะ
อะไร
น้ำกินนี่แล้ว
เป็นยัง
ทำที่ชักมันอยู่ตรง
จิกกอกมานี่บ้านเขาไป
อร่อยไหมพี่ เอาเลยค่ะ อืม
กินได้แต่ทีเดียว
อืมเชื่อเดียวกันเชื่อเดียวอ่ะ
อุ้ยเวน
กูเห็นนะคะ
เออเขาเป็นอย่างว่ามันอะไรกันเลย มันแบบอย่างนี้เดียวรุดรุดรุดมือ
หึ อยากลุกอยากลุก
เดี๋ยวรุดมือ
ว่ามันอยากรุดมือนี่
อ๋อคือว่าอยากมีแต่อยากลุกก็อยากลุก
กินกินแทนเขาเลยเลย กินเลย จักหน่อยก็ อะไรไป เฮ้ย
กินตากแดด
อืม
ไปถูกอะไรเนาะ
สบายตากแดด มันหนาวเหรอ หัวกินมากเลย
เนี่ย มันผู้ที่ว่าตายแล้วแล้วเพิ่นเอาทองยังให้นะ ตุ้มหูสร้อยคอแล้วก็แหวนเนาะที่เพิ่นไปพบเจอนะเนาะของเพิ่น ไปทิ้งเนาะ
ไม่ไป
อืม แนวพอมันจ้ะ กินข้าวตากแดด เดี๋ยวมันข้าวเหนียวได้
เรียงพี่ อืม อืมบอกอื่นเฮาเห็นว่า
รู้ได้
มันยังประมาณ
บอกอื่นเฮาเห็นว่าเลยลูก กดน้ำเย็นมาให้แม่นะ นี่นี่ ใส่นี่ก็ได้เอามา
ว่าสัญญาณจะตัดสัญญาณมันหมด
เอาลูก นี่ ยังคือกินตากแดด
ม่วนเนาะ
อืมม่วนดิ ม่วนเทศเลยตามสบาย หอมข้าวเนาะ แล้วเรากินตอนข้าวนะ หมักกระโดด มีสารพัดผลไม้ สามสี่อย่าง
มันมีแต่แบบงู
มันบอกเนาะ อังดีก็เอาบ้า เอาบ้างูดิ หยอกกันตั้งไป เบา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 
ดีเลยมือทุเรียนเนาะ
อืม
นั่นแหละ
หอดอื่นไม่โหลด จะเมื่อจะเอาไก่เขาตู้เย็นได้แล้ว น้องไก่อันเดียว
ช่องฟิตบ่
อืม กากากามันน้ำยาชักผ้าแล้วแล้วนะ
เมียนของน้ำ
ไว้ยังของน้ำไว้มันเครื่องซักผ้าเนาะ
หมดไหน
เครื่องซักผ้าอยู่ไหนอะ
อ๋อ
คือจะเป็นแบบบ่
ก็เห็นอยู่ไง
ทิศ หกโมงเด้อ หกโมง หกโมงจะมา
หกโมง
เออ
เอาแม่วุ่นนั่นเมื่อชูปจอยกิน
ทิศ เอาให้บุญ บุญนะ เดี๋ยว
ตาอยู่เฮือนไฟแล้วหา
เดี๋ยวฟังเลย
คือเขาเอามีดมาแล้วเนี่ย
ฮะ อย่างนะ
ไปตัดตัดไปให้เอา
อืมอยาก
ที่เดี๋ยว
แม่
โอ้ย
อันบุญนั้นได้แล้วเนาะตั้งไม่มีเท่านี้เด้อ
อืม ก็บอกเอาตัวเป็นกล้องเมื่อน่ะลูก
ยังเย็นที่น้ำตู้เย็น อย่าได้ อย่าตกกัน
ลูกจ๋า ลูกบิวลี่มานี่เร็ว มามา
เคยอะไรอยู่
เออเห็ดทุกป่ามา
แม่เอาไว้แถวนี้
มา มาพี่ลูก
เฮ้ยเอาพี่ เอาไว้ เอาไว้
มาหน่อยไหม
ไว้พ่อแม่แพงนี่จะแม่บ่แพงนี่ หนึ่ง สอง
ตามมันไหมลูก
ไว้ไปป้าแล้วนี่ไปก่อน ไปก่อนเลย
โอ้ย
โอ้มันมา
อ้า ว อันแฟนไว้ไหน
ว้ายแม่นคักเด้อมากิน
ไว้แท้ ใจดิก็ได้
ไปไปไหน
บ่